ຊ່ວງນີ້ໄປທາงใดก็พ้อแต่หอย เลยได้แต่เมนูหอย มื้อนั้นกินหอยเวียด มื้อนี้สิพามากินหอยลาวลองเบิ่ง ไปพ้ออั่นหอยโป้ตัวใหญ่ใหญ่ หอยโป้หอยนา มาต้มกินกับตำซั่วข้าวปุ้นใส่หมากหุ่งใส่เม็ดสะตอแด่มาจ้า แซ่บๆนำกัน สบายดีพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้พามากินหอยคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้กินหอยลาว มื้อนั้นกินหอยเวียด แล้วมื้อนี้มากินหอยลาวบัดนี้ กินกับอันต้มหอยกินกับตำซั่วข้าวปุ้นใส่หมากหุ่งใส่เม็ดสะตอเม็ดใหญ่ๆเป็นตาแซ่บ เส้นข้าวปุ้นดูดเอาน้ำหมดละ ปกติไปนี่เห็นแต่ตัวน้อยๆบ่ค่อยเห็นตัวใหญ่ แต่ว่ามื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นตาสะออน พู้นนะ ตาสะออนหน่วยใดก็ได้ ใส่เม็ดหมากสะตอ ດົນໆสิไปพ้อเทื่อนึงหอยโป้ บ่ค่อยเห็นส่วนหลายอั่น เห็นเขาเจ้าขายมีแต่ตัวน้อยๆ แต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่โดนๆเห็น บ่ได้ก้นมันนะ มันดึงบ่ออก ช่วงนี้กินแต่เมนูหอย ก้นมันบ่ออก อยากได้ก้นมันบ่ออกนะ มันตัน ต้องสั่นมันเบิ่งดูเถอะมันออก มันบ่ออกมันอยู่ในพุ่นน่ะก้นมันน่ะ เหลือใจบ่ได้ก้นมัน มันบ่ออกจากโตก้นมันนะ เอาอิ่มแล้วทุกคน ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่บ้านแหน่เด้อ เพื่อให้แม่บ้านมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี